หนึ่งเดือนกับอีกเก้าวัน เมื่อตอนบ่ายผมเผลอไปลบคลิปครับ ผมก็เลยมาไลฟ์สดให้ดูกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง เมื่อตอนกลางวันนะครับ ที่เราทำไปเราก็เอาใบตำลึงนี่แหละครับ ใส่เข้าไปไว้ ให้หอยกินนะครับ มันเกิดข้อผิดพลาดเมื่อตอนกลางวันครับ มือผมไปโดนคลิปเลยลบออกไปเลยครับ ก็เลยจะมาถ่ายให้ใหม่ครับ เนี่ยครับ เราใส่ใบตำลึงแบบนี้ แบบนี้ไว้เลยนะครับ เอาไว้เป็นอาหารของหอยขม เอ้ยหอยโข่งนะครับ ตอนนี้หอยโข่งอายุหนึ่งเดือนกับอีกเก้าวันนะครับ ตอนเมื่อสองคลิปที่แล้วเนี่ย เราได้ทำการบอกวิธีเพาะฟักไข่หอยโข่งนะครับ ว่าทำยังไงวางไว้ในฟองน้ำ ตอนนี้นะครับ หอยก็เริ่มกินแล้วนะครับ อันนี้คือใบเก่าเมื่อตอนกลางวันนะครับ เนี่ยครับ กินใบตำลึงนะครับ ตอนที่เราฟักลูกหอยออกมาเนี่ย ตอนที่เราอนุบาลเนี่ย เราอนุบาลลูกหอยยังไง เราก็ต้องปล่อยจอกเนี่ยครับ ปล่อยจอกตัวนี้ไว้ ถ้าเขาฟักออกจากไข่นะครับ ทำไมเราถึงปล่อยจอก เพราะว่าจอกเนี่ยจะมีรากพวกนี้เยอะและยาว ไอ้รากพวกนี้แหละครับ จะไปเป็นอาหารของหอยโข่งนะครับ ตอนเขาเล็กๆอ่ะ เขาก็จะกินรากของผักเนี่ยครับ เป็นอาหาร พอเขาเริ่มโตเริ่มหน่อยเราก็เอาใบตำลึง ผักกาดก็ได้ ผักบุ้งก็ได้ ผักใบเขียวก็ได้ครับ หอยพวกนี้จะกินหมดเลยครับ ตอนนี้ลูกหอยหนึ่งเดือนเก้าวันแล้วเราก็มาดูครับ ตัวเขาก็สวยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ นี่คือลูกหอยโข่งนะครับ หอยโข่งใต้ ตัวเขาก็จะใหญ่สวย เนี่ยครับ พวกนี้ก็จะกินนะครับ อาหารหลักๆเลยก็คือ พวกสาหร่ายหางกระรอกที่เราเลี้ยงไว้ แต่เราก็ยังเลี้ยงในระบบน้ำใสนะครับ กินสาหร่ายกินเนี่ย <coughs> ใบตำลึงแล้วก็กินอาหารกุ้งที่ใช้เลี้ยงหอยขมนะครับ อาหารกุ้งที่ใช้เลี้ยงหอยขม สามารถเลี้ยงหอยโข่งได้นะครับ เลี้ยงได้เลย เลี้ยงง่ายๆ เอาไว้เป็นแนวทาง ให้พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจอยากจะทดลองเลี้ยงหอยโข่งใต้ดูนะครับ ผมว่ามันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย ราคาค่อนข้างน่าจะดีแหละครับ แต่ผมไม่เคยขายหรอก อันนี้ผมแค่มาทดลองเลี้ยง เลี้ยงในระบบ <coughs> น้ำใส น้ำในนี้ก็ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ ก็ ก็ยังใสอยู่นะครับ เนี่ยลอง ลองดูข้างล่างครับ ก็จะมีคราบอาหารกุ้งที่เราให้ไว้เมื่อตอนกลางวันเนี้ยครับ พอเราเลี้ยงในระบบน้ำใสตัวเขาก็จะสะอาดสะอ้านนะครับ ดูน่ารับประทาน เลี้ยงไว้กินก็ได้ เลี้ยงไว้เชิงอนุรักษ์ก็ได้ แต่สำหรับผมผมอยากเลี้ยงไว้ในเชิงอนุรักษ์ เพราะว่าทุกวันนี้หอยโข่งเนี่ยหายากแล้ว ผมคิดว่ามันไม่นานมันก็จะสูญพันธุ์ ถ้ามันไม่ตายด้วยยามันก็ตายด้วยนกอะครับ ผมเลยอนุรักษ์เขาไว้เลี้ยงไว้อีกหน่อยหนึ่งผมก็จะขยายขยายบ่อใหม่ ขยายให้เขาได้มีที่อยู่จำลองให้เขา ตอนนี้พอเวลาเราเลี้ยงในระบบน้ำใสเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายน้ำนานๆเนี่ย มันก็จะเกิดลูกยุง พอมันเกิดลูกยุงเนี่ย เราก็ปล่อยในพวกปลาสวยงามนะครับ พวกปลาทอเอ้ย ปลาหางนกยุง ปลานีออน ปลาสอดเนี่ย เพื่อกินลูกน้ำยุงลายนะครับ ไม่ให้เกิดลูกน้ำ แต่วิธีเลี้ยงเนี่ยง่ายง่ายมาก ผมบอกเลยว่าอัตราการรอดเนี่ยเยอะ ตอนผมฟักมาเนี่ยสิบลังเนี่ยตายอยู่ประมาณห้าหกตัว สี่ห้าตัวนี่แหละ ไม่เกินไม่น่าจะเกินนี้ แต่ว่าในบ่อนี้ผมก็เลยเอาหอยขม ที่ผมเลี้ยงหอยขมน้ำใสไว้ผมก็เลยเอามาปล่อยด้วย เนี่ยครับ หอยขม เนี่ยครับ ก็ยังมีหอยขมอยู่ อยู่ด้วยนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจอยากจะมาทดลองเลี้ยง หอยผมก็เลยมาเป็นแนวทางให้ ลองเอาไปทำดูฟักไข่ในฟองน้ำก็ได้ แต่ตอนที่เราฟักไข่ในฟองน้ำเนี่ย เราอย่าลืมพรมน้ำให้เขาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้รังเขาแห้ง เดี๋ยวถ้ารังไข่เขาแห้งปุ๊บเดี๋ยวเขาจะฝ่อนะครับ เราก็ค่อยๆพรมน้ำไปเอาหัวฟอกกี้ฉีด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 ให้เขาก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาลองอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนอายุสองเดือนว่าจะโตขนาดไหน อันนี้ก็คือเราเลี้ยงไว้เพื่อความอนุรักษ์ดีกว่า เลี้ยงไว้อนุรักษ์ ผมว่าหายากแล้ว เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเกาะหาอะไรกินของเขา เดี๋ยวตัวไหนเขานี่เขาก็จะกินอาหารกุ้งกินใบตำลึงไปนะครับ ผมว่ามันน่าสนใจดี เลี้ยงง่าย ไม่ไม่ไม่ค่อยตาย อยู่ในน้ำใส ตอนนั้นผมเอาสาหร่ายหางกระรอกใส่ไว้สองพัน จะเป็นพันหางกระรอก อันนี้ที่เราซื้อจากร้านปลาสวยงาม เนี่ยครับ อ่า ลูกหอยโข่งก็กินหมดแล้ว แต่อันเนี้ยคือพันธุ์ที่เราหาได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วๆไป เนี่ย ลูกหอยโข่งเขาก็ก็กินครับ กินแทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย ถามว่าบางคนใส่ผักตบได้ไหมผมว่าใส่ได้ ใส่ได้หมดแหละครับ แต่ผมว่าผักตบเวลาเน่าแล้วน้ำมันจะ พอเวลาใบมันร่วงอะน้ำมันจะเน่าไว พวกนี้มันจะไม่ค่อยเน่า มันจะรักษาน้ำเราไว้ แล้วก็สาหร่ายหางกระรอก เนี่ยมันก็เป็นตัวกรองออกซิเจน แล้วก็อาหารกุ้งที่เราให้เนี่ย มันจะทำให้น้ำไม่ค่อยเน่าครับ น้ำไม่ค่อยเน่าเสียนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังกินกิน ดูเพลิดเพลิน เนี่ยครับ หอยขม ตัวใหญ่ๆ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เนี่ย ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ